แกนสมมาตรคืออะไรคะ เส้นที่ลากแล้วค่ะ เอามาพับประกบกันพอดีเป๊ะประกบกันมิดชิดเลย อันแรกค่ะลูก square นะคะ square ก็คือจัตุรัสเขียนไว้ก็ได้ค่ะลูก square เนาะ จัตุรัสเนี่ยเราจะเห็นว่ามีทั้งหมด4เส้นนะลูก4เส้นคืออะไร1 2 3และ4ไม่ว่าเราจะพับตามเส้นไหนเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งนะสมมติพี่ให้สี่เหลี่ยมมานี้ใช่ไหมพี่ลากค่ะเส้นแกนสมมาตรแบบนี้แสดงว่าเราก็พับแนวนอนลงมาเนาะอันนี้ก็คือมีพับปุ๊บประกบกันพอดีหรือถ้าพี่ให้จัตุรัสมาเส้นนี้แล้วพับแนวทะแยงค่ะเหมือนแบบใครอยากพับนกพับอะไรอย่างงี้ใช่ปะพับดาวเราก็พับมาปุ๊บประกบกันพอดีจัตุรัสมี4เส้นค่ะต่อมา rectangle เนาะหรือว่าค่ะผืนผ้านี่แหละผืนผ้านะลูกนะมีเพียง2เส้นเท่านั้น rectangle หรือว่าผืนผ้านะ ถัดมาลูก parallelogram ก็คือด้านขนานค่ะด้านขนานเนี่ยไม่มีจ้ะเขียนด้วยค่ะไม่มีแกนสมมาตรนะดูเผินๆเหมือนมีแต่ต่อให้เราพับตามเส้นนี้หรือเส้นนี้หรือเส้นแนวนอนลูกไม่มีแกนสมมาตรนะจ๊ะถัดมาคือ rhombus rhombus คือเปียกปูนนะคะลูกเปียกปูนเนาะเขียนกำกับไว้ก็ได้เมื่อกี้เรารู้สามเหลี่ยมไปแล้วที่เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมล่ะที่เป็นอะไรนะ acute ถ้ามองในด้านของมุมนะ acute triangle right triangle obtuse triangle แต่ถ้ามองในด้านของด้านละกันเราก็จะเจอ equilateral isosceles scalene อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อันเนี้ยเป็นสี่เหลี่ยมดูบ้างนะคะ rhombus คือเปียกปูนเปียกปูนค่ะลูกจะมีทั้งหมด2เส้นด้วยกันพี่โอชินเขียนไว้ให้แล้วว่าคือตรงเส้นไหนบ้างเราลองตัดสี่เหลี่ยมตัดเขาเรียกว่าอะไรตัดกระดาษเป็นรูปเปียกปูนดูแล้วลองพับดูประกบกันพอดีแน่นอนถัดมาค่ะทำไมพี่โอชินค่ะเรียกว่า trapezoid ค่ะ trapezoid เนี่ยเห็นไหมและคางหมูพี่โอชินนะคะใส่มา3 4เหลี่ยมคางหมูเลยทีเดียวอันนี้คือคางหมูแบบทั่วไปค่ะนี่ที่เราเจอบ่อยแต่นี่คือคางหมูแบบที่เป็นคางหมูมุมฉากอะคางหมูมุมฉากนะคะลูกและอีกอันนึงก็คือคางหมูหน้าจั่วนี่คือคางหมูหน้าจั่วใครอยากใส่ไปก็คือใส่ได้นะเนี่ย isosceles trapezoid เนาะคางหมูมุมฉากคางหมูหน้าจั่วและอันบนสุดคือคางหมูทั่วไปและเมื่อกี้พี่บอกไปแล้วว่าถ้าเป็นคางหมูหน้าจั่วอ่ะเขียนกำกับไว้หน่อยคางหมู หน้า อันนี้คือหน้าจริงนะเหมือนน่ารักเลยคางหมูหน้าจั่ว คางหมูลูก หน้าจั่วจ้ะ จะมี1เส้น เท่านั้นนะจ๊ะ แต่คางหมูธรรมดาทั่วไปไม่มีนะคะลูกไม่มีเนาะต่อมาไคก็คือรูปว่าวรูปว่าวรูปว่าว รูปว่าวนะจ๊ะนี่คือมี1เส้นก็คือตรงกลางนั่นเองพับแล้วมาประกบกันพอดีถัดมาค่ะอุ้ย trapezium ค่ะอันนี้คือนะลูกนะเราเรียกได้ว่า irregular ค่ะ quadrilateral อ่ะเดี๋ยวพี่เอาให้ดูแล้วกันคือบางคนบอกว่าพี่คะหนูเรียกอันเนี้ยเรียกคางหมูว่า trapezium ค่ะหนูไม่ได้เรียกว่า trapezoid ค่ะจริงๆแล้วพี่อ่ะก็เคยงงแบบเราเหมือนกันพี่ก็เลยไปหาข้อมูลมาค่ะลูกอันนี้เลยเห็นไหมคืออันเนี้ย irregular quadrilateral ก็คือสี่เหลี่ยมค่ะด้านไม่เท่า ถ้าสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าเนี่ยถ้าสไตล์อเมริกันเนี่ยเขาจะเรียกว่า trapezium แต่ถ้าภาษาแบบว่าสไตล์ UK อ่ะเนาะ UK หรือว่า British เนี่ยกับ US ก็คืออเมริกันใช่ไหมเนี่ยดูสิเขาจะเรียกไม่เหมือนกันแต่ถ้านี้คือคางหมูลูกพี่ขอเขียนก่อนนะอันนี้คือคางหมูค่ะ อู สี่เหลี่ยมแล้วก็เขียนคางหมู คือคางหมูเนี่ยถ้าสไตล์ UK เนี่ยเขาจะเรียกว่า trapezium เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้เลยนะพี่เนี่ยขอใช้สไตล์อเมริกันละกันเดี๋ยวมันจะงงค่ะลูกเพราะบางคนบอกอุ้ยอันนี้คือ trapezoid ค่ะบางอันคือ trapezium ค่ะเนี่ยเห็นไหมคะลูกแต่ถ้าค่ะเป็นแบบ British เนี่ยเราสามารถเรียกอันนี้เป็น trapezium ได้แล้วก็อันนี้เราก็เรียกเป็น irregular quadrilateral นะจ๊ะลูกอันนี้คือพี่เนี่ยก็สับสนมาก่อนเหมือนกันอันนี้ก็เลยอยากอธิบายเด็กๆเพิ่มเติมแล้วกันเป็นเวอร์ชั่น UK กับเวอร์ชั่น US นะจ๊ะ อันนี้นะลูก UK แล้วอันนี้ US เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่กำลังใช้ US อยู่พี่ก็เลยเขียนว่าด้านไม่เท่านะเป็น trapezium ส่วนคางหมูเนี่ยพี่ใช้ trapezoid นะจ๊ะอ่ะกลับมาค่ะกลับมาค่ะเห็นไหมคางหมูทั้งหมดพี่โอชินใช้ trapezoid แต่ถ้าด้านไม่เท่าลูกด้านไม่เท่านะ ด้านไม่เท่าจ้ะพี่อะค่ะก็รู้ว่าไม่มีแกนสมมาตรเช่นเดียวกันเห็นไหมด้านไม่เท่าพี่ใช้ trapezium เนาะใช้เวอร์ชัน US ตอนนี้ค่ะหลังจากเราดูแกนสมมาตรแล้วพี่มีหลักการท่องค่ะ3สี่เหลี่ยมที่ไม่มีแกนสมมาตรนะอันแรกค่ะคือด้านขนานอันที่2คือด้านไม่เท่า3คือคางหมูค่ะพี่ขอเขียนไว้ก่อนว่าคางหมูนะลูกนะแต่คางหมูในที่นี้คือคางหมูแบบทั่วไปแต่ถ้าคางหมูหน้าจั่วเนี่ยจะมี1เส้นเด็กขาตรงนี้เลยสี่เหลี่ยมไม่มีแกนสมมาตรเราท่องว่าเด็กค่ะลูกเด็กขี่ควาย เด็กขี่ควายนะเด็กก็คือย่อมาจากสี่เหลี่ยมแล้วก็เขียนว่าด้านไม่เท่าด้านไม่เท่า หรือว่าเราย่อว่าสี่เหลี่ยมแล้วก็ดอเด็กก็ได้แต่พี่ขอเขียนเต็มๆไว้ก่อนนะด้านไม่เท่านี่คือดอเด็กค่ะ ถัดมาขอไข่ลูกก็คือสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นแหละด้านขนานค่ะและสุดท้ายลูกควายก็คือคอควายนี่แหละคือสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะลูกเห็นไหมเราท่องไปแล้วนะเด็กขี่ควาย หรือค่ะด้านไม่เท่าด้านขนานแล้วก็คางหมูลูกอันนี้คือสี่เหลี่ยมที่ไม่มีแกนสมมาตรนะคะเห็นไหมพี่ใส่รูปเด็กกับใส่รูปควายมาด้วยนะลูกนะเราจะได้จำได้ง่ายๆเด็กขี่ควายบางคนท่องบอกพี่คะหนูท่องควายขี่เด็กได้ไหมคะเอาที่ happy เลยค่ะลูกควายขี่เด็กเราก็เอาควายขึ้นไปข้างบนเอาเด็กลงข้างล่างก็ได้นะคะลูกอะไรก็ได้แต่แค่ให้เรารู้ว่าเด็กก็คือด้านไม่เท่าขอไข่ก็คือด้านขนานคอควายก็คือคำว่าคางหมูอันนี้คือสี่เหลี่ยมที่ไม่มีแกนสมมาตรนะจ๊ะแต่ถ้ามีอีกอันนึงที่พี่ให้ท่องแล้วก็ท่องไปแล้วด้วยพี่บอกว่าสี่เหลี่ยมที่เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากเราท่องว่าจะเปียกวะจะเปียกวะบางคนท่องจะเปียกเว้ยอย่างเงี้ยดูบ่นเกินไปนะคะลูกไม่เอาจะเปียกวะละกันนะคะคือก็ไม่มีอันไหนเพราะหมดเลยแต่เพื่อค่ะเพื่อความรู้ของเรานะคะเราก็จะต้องท่องแบบนี้ให้ได้ลูกจะเปียกวะสี่เหลี่ยมที่เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากลูกมีจอจานค่ะหรือว่าจัตุรัสลูกปอปาก็คือเปียกปูนลูกปอปานะเปียกปูนขนมเปียกปูนก็ได้ลูกและวอแหวนลูกก็คือรูปว่าวจ้า เราท่องว่าอะไรนะจะเปียกว่ะจะเปียกว่ะนะคะส่วนที่ไม่มีแกนสมมาตรคืออะไรเด็กขี่ควายด้านไม่เท่าด้านขนานคางหมูนะจ๊ะเนี่ยแหละคือหลักการท่องทั้งหมดนะคะอันนี้คือแกนสมมาตรและเส้นทแยงมุมเนี่ยเรียนไปแล้วในหน้าเมื่อกี้เนาะคราวนี้ค่ะพี่ขอสัก4ข้อเพิ่มเติมละกันคือตอนนี้ยังเป็นทฤษฎีทั้งหมดเลยนะลูกนะยังไม่มีความยาวรอบรูปยังไม่มีพื้นที่เลยอันนี้คือเรียนทฤษฎีล้วนๆว่าสี่เหลี่ยมมีกี่ประเภทคุณสมบัติของแต่ละอันมีอะไรบ้างสี่เหลี่ยมมีกี่ประเภทนะ กี่ประเภท7นะ7ประเภทนะคุณสมบัติเนี่ยก็คือมีทั้งด้านทั้งคุณสมบัติมุมแล้วก็เส้นทแยงมุมรวมถึงแกนสมมาตรด้วยนะจ๊ะมาดูเลยลูกที่ข้อที่1ค่ะ สี่เหลี่ยมในคู่ใดค่ะจำนวนแกนสมมาตรเท่ากันเจอแบบนี้ค่ะ อ่านช้อย3ก่อนและช้อย3ลูกเขาบอกว่าจัตุรัสกับเปียกปูนจริงหรือเปล่าคือไม่จริงหรอกจัตุรัสนี่คือแบบเยอะที่สุดเลยถูกต้องไหมว่าจัตุรัสเนี่ยมี4แกนเปียกปูนมีเพียง2แกนเท่านั้นยังไงก็ไม่เท่ากัน ต่อมารูปว่าว1แกนค่ะคางหมูหน้าจั่ว1แกนเป็นพี่แฮปปี้ละตอบแล้วค่ะลูกและไปดูข้อ1กับข้อ2ซิผิดยังไง ด้านขนานค่ะไม่ค่ะไม่มี แต่ถ้ารูปว่าวเนี่ยมี1แกนยังไงก็ไม่ตรงกันไม่ตรงกันเห็นไหม ข้อ2ค่ะผืนผ้ามี2แกนด้านขนานไม่มีสักแกนค่ะลูกเห็นไหมข้อ1ข้อ2ข้อ3ยังไงก็ผิดนะจ๊ะลูกเราก็เลยตอบได้ละช้อยข้อ4ข้อ2ค่ะสี่เหลี่ยมอะไรหรอที่แกนสมมาตรเยอะสุดโอ้โหง่ายมากจัตุรัสนะลูกนะมี4แกนค่ะ เปียกปูนมีกี่แกนลูกเปียกปูนมี2ค่ะ ผืนผ้าก็มี2ส่วนคางหมูทั่วไปพี่ขอ0ละกันบอกแล้วว่าถ้าเขาเขียนคางหมูเฉยๆหมายความว่าคางหมูทั่วไปละกันถ้าเขาอยากรู้คางหมูหน้าจั่วเขาก็คงเขียนเองว่าสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่วนะลูกนะอ่ะข้อที่3ค่ะขนมเปียกปูนเนี่ยมีจำนวนแกนสมมาตรเท่ากับอะไรขนมเปียกปูนคือ2นะคะอันที่เหมือนกันก็คือผืนผ้าลูกตอบนะจ๊ะช้อยข้อที่3รูปว่าวมี1ด้านขนานไม่มีส่วนคางหมูก็ไม่มีคือด้านขนานกับคางหมูเนี่ยเราท่องว่าอะไรนะ เด็กขี่ควายใช่ไหมด้านไม่เท่าด้านขนานแล้วก็คางหมูนะลูกนะคือไม่มีแกนสมมาตรค่ะลูกและข้อสุดท้ายค่ะสี่เหลี่ยมคางหมูมุมฉากกับสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าคือต่อให้เป็นคางหมูเฉยๆหรือคางหมูมุมฉากคางหมู คือต่อให้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเฉยๆหรือด้านไม่เท่าเนี่ยยังไงนะคะลูก ก็ไม่มีแกนสมมาตรค่ะ ไม่มีแกนสมมาตรนะเราตอบเลยค่ะช้อยข้อที่2คางหมูเฉยๆหรือคางหมูมุมฉากยังไงก็ไม่มีแกนสมมาตรแต่อันที่มีคือคางหมูหน้าจั่วมี1เส้นนะคะและยังไงด้านไม่เท่าก็ไม่มีคุณสมบัติอะไรที่โดดเด่นอยู่ดีก็คือด้านไม่เท่ากันแค่นั้นเองข้อนี้เลยตอบแล้วนะคะตอบแล้วเนาะตอบอะไรบ้างนี่4 1 3 2เห็นไหมคะได้ครบแล้วนะคะ4ข้อด้วยกันเป็นยังไงกันบ้างคะกับความรู้ที่พี่โอชินได้เอามาฝากในการเตรียมตัวสอบเข้าม.1 โรงเรียนสาธิตเลยนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมเราก็สามารถกดแอดไลน์ได้ที่ด้านบนนี้เพื่อสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับคอร์สเรียนหรือว่าอยากติวเข้มเน้นจุดไหนสอบถามกับแอดมินและเจ้าหน้าที่โดยตรงได้เลยแล้วเจอกับพี่โอชินในคอร์สออนไลน์สอบเข้าม.1 โรงเรียนสาธิตค่ะ